สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ จะมา บอกขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะครับที่ได้ บอกไว้กลางๆปีว่าจะเปิดสอน ทำสุ่มไก่ลายสองนะครับ ก็จะเริ่มต้นเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปขึ้น การผ่าไม้เหลาไม้หรือว่าการขึ้นลาย ขึ้นลูกนะครับ ก็บางคนอาจจะพอ ทำเป็นคร่าวๆนะครับแต่ ผมจะสอนตามเทคนิคของผมนะ เทคนิค แล้วก็ตามแบบของผมนะครับที่ คิดทำเองนะครับอาจจะคล้ายๆกับ ช่างอื่น เจ้าอื่นที่เขาทำแต่ของผมก็จะ ทำตาม ที่ผมคิดเองไม่มีใครสอนผม ผมแค่ไปมองๆดูแล้วก็มานั่งคิดนั่งทำนะครับ ยี่สิบปีนะครับที่ทำมา ก็ ไป จะไปแนะนำนะครับ ก็คือไม้ ก็ต้องเอาแบบให้เป็นไม้สองปีนะครับไม้สีสุกนะครับ ต้องเอา ให้เลือกนะครับเลือก เป็นไม้ที่ ต้องเป็นไม้สมบูรณ์นะครับ เวลา เราไปตัดนะครับต้องให้มันออกเป็น เนื้อ จะเขียวอมแดงหน่อยหนึ่งนะครับเขียวอมแดงหน่อยจะเป็นไม้สมบูรณ์แล้วก็มีความเงานะครับ มีความเงาแล้วก็เนื้อจะเป็นสีแดงนะครับเป็นไม้สองปีนะครับที่เลือกมาทำนะครับ ผมก็ผ่าแยกไปแล้วล่ะว่าจะเหลาเตรียมไว้ก็จะได้ทำนะครับเพราะว่า รับคิวไว้สิบ สิบใบนะครับ ก็ไปตามคิว แต่ละท่านนะครับ การผ่าไม้นะครับ ไม้ ท่อนหนึ่งเราก็ผ่าแยกๆไปถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้ก็ทักมาเดี๋ยวช่างจะลงคลิปสอนให้แต่นี่จะเอามาให้ดูคร่าวๆนะครับวิธีเลือกนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็เป็นไม้สองปีนะครับ ความยาวจะอยู่สองเมตรเก้าสิบนะครับความยาวอยู่สองเมตรเก้าสิบนะครับ ความยาวของไม้นี่สองเมตรเก้าสิบนะครับ สองเมตรเก้าสิบ ที่ เตรียมไว้เรียบร้อยหมดครับ ก็ผ่า เหลาไว้ ยังไม่ได้เหลานะครับผ่าแยกชิ้นก็กะประมาณให้ได้สามใบก่อนนะครับผมจะทำทีละสามใบนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูครับ ดูชัดๆ นี่นะครับ คือแยกออกไปนะครับ ให้ได้สี่ แยกออกไปให้ได้สี่ ชิ้นนะครับ ความหนาความใหญ่ของมันจะอยู่ ห้ามิลนะครับ ห้าถึงหกมิลนะครับ ประมาณห้าถึงหกมิล ตัวนี้คือผมแยกไว้นะครับแยกไว้เรียบร้อยนะครับ แยกไว้นะครับตัวนี้ ก็ก็มีมีดนี่แหละเนาะ <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวนะครับก็ลงลงไปเลยก็แยกไม้ออกไปนะครับเนี่ย มันไม่มีมือกล้องครับไม่มีตากล้อง ก็ต้องทำเอง เดี๋ยวถ้าคลิป การสอนนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะจะได้ตั้งกล้องทำกล้องดีๆนะครับ นี่แยกออกมาเป็นสี่ สี่ชิ้นนะครับ ชิ้นละห้า ห้ามิลถึงหกมิลนะครับ แยกออกไปนะครับแบ่งออกไปสองก่อนครับแบ่งครึ่งก่อน พอเราแบ่งแบ่งชิ้นหนึ่งมันจะมีเอ่อ มีอยู่สี่ชิ้นแล้วก็แบ่ง แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งออกไปสองก่อนนะครับ แบ่งออกไปสองนี้นะครับแล้วเราก็มาผ่า ค่อยๆทำนะครับถ้าใครจะฝึกหัดนะครับ ตอนนี้ ต้องแบ่งให้เท่าๆกันนะครับค่อยๆนะครับถ้ายังไม่ชินนะครับ ถ้าใครชินแล้วก็ จัดเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้แบ่งมาเรียบร้อยนะครับ ให้ได้สองเมตรเก้าสิบนะครับแบ่งให้เท่ากันนะครับ แบ่งให้เท่ากัน ครับแล้วก็ไป แยกไส้ออกนะครับ แบ่งให้ขนาดเท่ากันแล้วก็ไปแบ่งไส้ออก เดี๋ยวช่างจะแบ่งให้ดูนะครับ แบ่งใครจะคว่ำลงก็ได้นะครับ จะคว่ำไม้ลงก็ได้นะครับเอาผิวไม้ลงหรือว่าจะเอาผิวไม้ขึ้นแต่ช่างแนะนำให้เอา ผิวไม้ลงนะครับเวลาปอก ไส้มันออกมันจะได้ทำง่ายๆนะครับ ปอกให้เป็นวงกลมนะครับ ไม่ต้องปอกเยอะก็ได้นะครับ ถ้าปอกปอกออกเยอะมันก็จะ ให้ ปอกออกให้พอดีพอดีนะจะได้เหลาง่ายๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ปอกเรียบร้อยนะครับอันนี้ช่างปอก จากปอกแล้วก็ไปเหลานะครับ ปอกแล้วก็ไปเหลา เหลาก็ไม่ยากนะครับค่อยๆเหลาให้ได้ เท่าๆกันนะครับ ก็ไม่ได้เท่ากันเอาให้ใกล้เคียงที่สุด ใช้มีดตอกนะครับเรา ลบมุมก่อนนะครับสี่มุม หมุนเป็นเข็มนาฬิกานะครับหมุนเป็นเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้นะครับ ให้กลม ที่สุดนะครับ โอเคนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้พลิก ให้พลิกปลายไม้ทางโน้นมานะครับพลิก โอเคนะครับพลิกพลิกกลับมานะครับ เราพลิกเอาฝั่งที่เราเหลาเมื่อกี้เนี่ยให้มาอยู่ซ้ายมือนะครับทีนี้เราก็ไปเลยนะครับเหลา ทำมือให้นิ่งๆนะครับแล้วก็ปล่อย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 ไปเลยนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ กะปริมาณให้มันตรงกัน โอเคนะครับ โอเค น่าจะรู้เรื่องคร่าวๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงให้เข้าใจกว่านี้นะครับ ให้ลงวิธีการเตรียมไม้แล้วก็เหลาไม้นะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยวช่างจะสอนให้ละเอียดกว่านี้นะครับ สวัสดีลอยกระทงด้วยนะครับสวัสดีครับ